ช่วยให้หน้าของคุณเด็กลงด้วย 2 ข้อนี้ หลายคนอยากรู้ว่าหมอเฟิร์นมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กดูใส ดูมีชีวิตชีวา ข้อ 1 เลยนะ ให้คุณลดความอ้วน ไม่ต้องดูที่น้ำหนักก็ได้ให้ดูที่สัดส่วน ความอ้วนที่หมอเฟิร์นอยากให้ลดก็คือ รอบเอวของคุณไม่ควรเกิน 35 นิ้ว เพราะจะส่งผลไปกระตุ้นให้เกิดเบาหวาน ความดันสูงไขมันสูงไขมันพอกตับ และยิ่งไปกว่านั้นการที่คุณมีไขมันในช่องท้องมากๆ ยิ่งไปทำให้ร่างกายของคุณเกิดการอักเสบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย และมีงานวิจัยชัดเจน ว่าถ้าไขมันในช่องท้องของคุณมากขึ้น นอกจากจะไปทำให้เกิดโรคที่หมอเฟิร์นบอกแล้ว ยังทำให้หน้าของเราเนี่ยแก่ลงด้วย ดังนั้นให้คุณลดความอ้วนโดยการลดรอบเอวให้น้อยกว่า 35 นิ้ว ข้อ 2 ทานโปรตีนอย่างเพียงพอ ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็จะมีทั้งจากพืชและจากสัตว์ แนะนำให้ทานจากหลาย ๆ แหล่ง อย่างน้อย 2-3 แหล่งขึ้นไป เพราะว่ากรดอะมิโนที่มีทั้งหมด 22 ตัว มันไม่ได้พบแค่ในอาหารชนิดเดียว แต่มันกระจายอยู่ในอาหารหลายชนิด จึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่มีโปรตีนตัวไหนที่ดีที่สุด ทุกอย่างมีกรดอะมิโนที่แตกต่างกัน ในปริมาณที่ไม่เท่ากันสำคัญที่สุดเลยคือทานให้หลากหลาย เช่นธัญพืชถั่วไข่ปลาไก่ ทานวนๆกันไปอย่างเงี้ย หรือถ้าวันไหนทานจากมื้ออาหารไม่เพียงพอ คุณก็สามารถทานเสริมได้ เพราะบางวันถ้าหมอเฟิร์นทานโปรตีนไม่ถึงก็ทานเสริมเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเลือกดีๆ เอาที่ไม่มีน้ำตาล และมาจากโปรตีนหลายๆ แหล่ง ถ้าที่หมอเฟิร์นเลือกคือจะมีโปรตีนพืชอยู่ 10 ชนิด ใส่นวัตกรรมระดับโลกที่ช่วยชะลอวัยต้านแก่ ช่วยทำให้หุ่นลีน มีวิตามินจากผักผลไม้ถึง 27 ชนิดเข้าไปด้วย ใน 1 กล่องก็จะมี 5 ซอง ราคา 1,290 บาท ใครที่อยากดูตัวอย่างสามารถพิมพ์คำว่าโปรตีน จะมีทีมงานส่งรายละเอียดไปให้ ดังนั้นที่สำคัญอย่าเชื่อว่าอาหารใดดีที่สุด เพราะมันไม่มีอยู่จริง อาหารทุกอย่างดีหมด ถ้าร่างกายของคุณรับได้ ทานเข้าไปไม่แพ้ไม่มีผื่นคัน ไม่ท้องเสียหรือท้องผูก แค่คุณทำเพียง 2 ข้อง่ายๆ แบบนี้ หมอเฟิร์นเชื่อว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นและหน้าเด็กลงเด็กลงทุกวันรักทุกคน